ใครที่เคยถูกเอาเปรียบ หรือบางครั้งอาจเคยเอาเปรียบคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คลิปนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจกฎแห่งกรรม ของคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ว่าจะในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แท้จริงแล้วการเอาเปรียบคือการสะสมหนี้กรรม ที่ย้อนกลับมาหาเจ้าของในเวลาที่คาดไม่ถึง ฟังจบแล้วคุณจะรู้ว่าการไม่เอาเปรียบใครเลยนั้น คือทางเดียวที่ใจจะเป็นสุขอย่างแท้จริง เคยไหมคะ ที่คุณรู้สึกเหมือนถูกใคร บางคนเอาเปรียบ บางครั้งอาจเป็นเรื่องเล็กน้อย บางครั้งก็อาจเป็นเรื่องใหญ่ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้น กลับทำให้ใจเราหนักอึ้ง เพราะการเอาเปรียบไม่ใช่แค่เรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบ แต่มันคือการละเมิดความเป็นธรรม คือการใช้โอกาส ความไว้ใจหรือความไม่รู้ของอีกฝ่าย เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คนบางคนชอบยืมเงินแล้วไม่คืน บางคนชอบอาศัยความใจดีของผู้อื่น เพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบ บางคนเอาความรักของอีกฝ่ายมาเป็นของเล่น แต่กลับไม่เคยคิดจะตอบแทนด้วยความจริงใจ ทั้งหมดนี้อาจดูเหมือนว่าเขาได้เปรียบ แต่ความจริงแล้ว เขากำลังสร้างหนี้กรรมก้อนใหญ่ไว้โดยไม่รู้ตัว ในพุทธศาสนา การเอาเปรียบถือเป็นการล่วงละเมิดเจตนาดีของผู้อื่น ซึ่งจัดเป็นอกุศลกรรม และกรรมย่อมมีผลเสมอ ในทางธรรม การที่เรายืนอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ไม่มีทางทำให้เราสูงขึ้นได้อย่างแท้จริง แม้โลกจะไม่ได้ลงโทษเขาในวันนี้ แต่กฎแห่งกรรมจะไม่ลืม จะมีใครสักคนหรือสักเหตุการณ์ ที่ย้อนกลับมาให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาเคยกระทำไว้ และนั่นคือความยุติธรรมในแบบของธรรมะ คนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น บางครั้งอาจมองไม่เห็นว่า เขากำลังกัดกินความดีในตัวเองไปทีละน้อย เขาอาจรู้สึกฉลาด รู้สึกเหนือกว่าที่สามารถหลอกใช้คนอื่นได้ แต่ในสายตาของธรรมะ สิ่งนั้นไม่ใช่ชัยชนะ แต่มันคือการสะสมบาปโดยไม่รู้ตัว เคยได้ยินไหมคะว่า คนที่ได้อะไรมาโดยไม่ชอบธรรม ย่อมต้องจ่ายคืนในวันที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย บางคนเอาเปรียบลูกน้องให้ทำงานเกินหน้าที่ โดยไม่ให้ค่าตอบแทนที่สมควร บางคนเอาเปรียบคนรัก ให้เขารอ ให้เขาทน ทั้งที่ตัวเองไม่เคยซื่อสัตย์ บางคนเอาเปรียบเพื่อนขอความช่วยเหลือครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่เคยช่วยใครกลับเลย คุณว่าคนแบบนี้มีความสุขจริงๆหรือคะ ความสุขที่เกิดจากการกดคนอื่นลง คือความสุขที่หลอกตัวเองและชั่วคราว และเมื่อวันหนึ่ง เขาไม่เหลือใครอีกเลย นั่นแหละค่ะ วันที่เขาจะเริ่มรู้สึกว่าทุกคนหมดศรัทธา แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคารพตัวเอง ในชีวิตนี้ คุณอาจเจอคนที่ฉลาด แต่ขาดเมตตา คนที่มีไหวพริบ แต่เลือกใช้มันเพื่อเอาเปรียบคนอื่น และบางที คุณอาจรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม เพราะคนเหล่านี้ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเร็วกว่า แต่ความสำเร็จที่แลกมาด้วยน้ำตาของคนอื่น ไม่มีวันยั่งยืน ยิ่งสูงขึ้นด้วยบันไดที่ช่อฉน ยิ่งเสี่ยงที่จะร่วงลงมาอย่างเจ็บปวด ผู้ที่เคารพในสิทธิของผู้อื่น แม้จะเดินช้าแต่เขาจะไม่สะดุด ผู้ที่ให้ก่อนรับ แม้จะเสียเปรียบบ้างในบางครั้ง แต่เขาจะได้รับความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่ากว่าเงินทอง ในทางธรรมะ ไม่มีคำว่าเสียเปล่าสำหรับความดี ทุกความอดทน ทุกความเสียสละ ทุกการไม่เอาเปรียบแม้ในยามมีโอกาส จะกลายเป็นพลังงานแห่งบุญ ที่คุ้มครองจิตใจและชี้นำทางชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง เคยมีคำกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่อยากให้ใครเอาเปรียบ เราก็อย่าเป็นคนแบบนั้นเสียเอง เมื่อใดที่คุณเลือกจะไม่เอาเปรียบใคร แม้จะมีช่องทาง แม้จะมีโอกาส แสดงว่าคุณกำลังชนะใจตนเอง และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการชนะใครทั้งโลก จงรู้ว่า ความซื่อสัตย์คือเกราะที่แข็งแรงที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ใครที่มองว่าความดีทำให้เสียเปรียบ คือคนที่ยังไม่เข้าใจว่ากรรมดีไม่เคยทิ้งใคร ในวันที่คนอื่นหมดหนทาง คนที่ไม่เอาเปรียบใครเลย จะมีคนพร้อมยื่นมือให้เขาเสมอ แม้แต่ฟ้าก็จะเมตตาคนแบบนั้นมาถึงตรงนี้ คุณอาจย้อนถามตัวเองว่า แล้วถ้าฉันเคยเอาเปรียบคนอื่นมาก่อนล่ะ ฉันจะทำอย่างไรดี คำตอบคือ เริ่มต้นจากการสำนึกผิดอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่รู้สึกผิด แต่ต้องเปลี่ยนแปลงการกระทำ หยุดพฤติกรรมเดิม ขอขมา ผู้ที่เคยได้รับผลจากการกระทำนั้น และตั้งใจชดใช้ด้วยความดี เพราะกรรมเก่าแม้จะหนีไม่พ้น แต่กรรมใหม่เราสร้างขึ้นเพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ และเมื่อเราหยุดเอาเปรียบ เราจะเริ่มเข้าใจคุณค่าของความเท่าเทียม มากขึ้นทุกวัน ในที่สุด ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัวกรรม แต่เพราะเข้าใจว่า ความดีนั้นเบาสบายกว่าเสมอ คนที่เอาเปรียบคนอื่น อาจได้อะไรบางอย่างในตอนนี้ แต่สิ่งที่เขาเสียไป คือ คุณค่าของตัวเอง จิตใจที่เคยใส จะเริ่มขุ่นศรัทธาจากคนรอบตัวจะค่อยๆลดลง และวันหนึ่ง เมื่อเขาต้องการใครสักคน เขาจะพบว่าไม่มีใครอยากอยู่ข้างเขาเลย เพราะสิ่งที่เคยได้มาแบบไม่ถูกต้องจะไม่มีวันอยู่กับเขาได้ตลอดไป ในทางกลับกัน คนที่ไม่เคยเอาเปรียบใคร แม้จะไม่มีอะไรมาก แต่เขาจะไม่รู้สึกว่างเปล่า เพราะเขาเต็มเปี่ยม ด้วยความภูมิใจ ด้วยความสงบ และด้วยบุญที่เงียบงาม จงเลือกทางนี้นะคะ ทางที่แม้จะช้าแต่ปลอดภัย และไม่เหยียบย่ำใครเลย เพราะนั่นคือทางที่กรรมดีจะคอยนำทาง และใจของเราจะหลุดพ้น จากวังวนของการเอาเปรียบและถูกเอาเปรียบ ไปตลอดชีวิต ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้ทุกคนเจอแต่คนดีๆ และได้เป็นคนดีในทุกสถานการณ์ค่ะ